ครั้งหนึ่ง คุณเคยเชื่อในความดี คุณเคยนับถือคนที่เดินในเส้นทางสีเหลืองนั้น แต่วันนี้กลับมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณหมดศรัทธาทั้งหัวใจ น่าเศร้ายิ่งนัก ที่เรามักเอาความผิดของคนบางคน มาทำลายหลักความดีทั้งหมด ทั้งที่ความดีไม่ได้เริ่มต้นจากเครื่องแบบ แต่มันเริ่มจากใจที่กล้ายอมรับความจริง คนบางคนอาจใช้เปลือกนอกเพื่อปิดบังความมืดในใจ แต่เปลือกจะปิดได้นานแค่ไหน วันหนึ่งความจริงจะเปิดเผย และวันนั้นก็อาจเป็นวันที่คุณได้กลับมาเชื่อในความดีอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะใคร แต่เพราะหัวใจคุณยังไม่ตาย อย่าเอาความผิดของคนคนหนึ่งทำให้คุณลืมคนดีอีกพันคน อย่าให้ข่าวปิดบังแสง เพราะแสงไม่ได้หายไปไหน แค่เราหยุดมองด้วยหัวใจที่สงบ และเราจะมีความสุขโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่ศรัทธาถูกทำร้าย อย่าดับมันด้วยความโกรธ แต่จงฟื้นด้วยปัญญา แล้วคุณจะรู้ว่า ความดีไม่เคยผิดกับใครเลย มีแต่คนบางคนที่เอาความดีไปซ่อนไว้ใต้เงาของความอยาก